สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำสอนทำSiri กันนะครับ วันนี้ขั้นตอนแรกเราก็ต้องปั้นโมเดลขึ้นมาก่อนนะครับ ผมปั้นไว้แล้วนะครับ ประมาณ 4 แบบด้วยกันนะครับ ทำตามผมได้เลยนะ ต่อมาเราก็มาโหลดโปรแกรมปลั๊กอินเสริมนะครับ เป็น Move เราก็โหลด Windows มาอันแรกเลยครับโหลดมาแล้วก็อันที่ 2 คือ Source Copy นะครับ เราก็โหลดมานะครับ2ตัวนี่แหละ แล้วเราก็มาแยก ไฟล์นะครับ แล้วก็กด คลิกติดตั้งได้เลยนะครับ มีแค่นี้แหละ นะครับ แล้วก็ผมติดตั้งไปแล้ว ผมไม่ติดตั้งดีกว่านะครับ ต่อมาเราก็เข้าแอปเลย แล้วก็สร้างฉากขึ้นมานะครับ อันนึง แล้วฉากอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่ม ไมค์ตัวเองนะครับ โหล test test มี test เสียงไมค์ด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใส่ตัวละครลงไปนะครับ ใส่ตัวละครที่เราสร้างขึ้นมานั่นแหละนะครับ ลงไป ขั้นตอนที่ 1เราก็ใส่ตามอักษรเราก็ได้ เราเขียนแบบ 01602R 03R มาก 04R ตะโกนอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมใส่อยู่ 4 แบบนะครับ ตัวละครผมนะ แล้วก็ ใส่ชื่อใส่ อะไรให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเรามาแก้ไขถึงจะได้แก้ถูกนะครับ โอเคแล้วก็ ใส่เลยนะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะ 02 นี่เราจะแบบ ไม่เหมือน01นะ02 เราต้องใส่ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์คือแก้ไขสีนะ ก็เราแบบความทึบแสงเนี่ยเราปรับเป็น0เลยนะครับ เพราะว่าเราจะทำตั้งแต่ 02 ยัน 04 นะครับทำแบบนี้ทุกอันเลยนะ โอเค ต่อมาเราก็มา จับกลุ่มให้มันเป็นรวมกลุ่มเป็นก้อนเดียวนะครับ จับกลุ่มในการที่เลือกแล้วก็ตั้งชื่อผมเดี๋ยวตั้งผมเป็นกลุ่มโอเคแล้วกันนะครับ สมมติเป็นกลุ่มโอเคนะ แล้วผมก็ย่อให้มันตรงตาม สัดส่วนหน้าจอนะครับ เอาให้เป็น แบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาเราก็มาเสียงต่อนะครับ สมมุติเราจะเอาเสียงแบบ เสียงผมพูดนะ แบบเนี้ย แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กด ฟิลเตอร์นะ เมื่อเราขึ้นหน้านี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ต้องแบบ ตรงข้างบนนี้เราใส่อะไรก็ได้แบบเสียงรบกวนเสียงตัดอะไรก็เสียงตัวเองพูดนี่แหละ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ อันเนี้ย audio mode นะครับ เราก็ โฟลเดอร์แล้วก็ไฟล์ เราก็กด คลิกตรงนี้อันแรกนะ เมื่อเราได้แล้วเราก็มา แบบเลือก ตั้งแต่ 02R เป็นต้นไปนะ 02R 03R มาก 04 ตะโกนนี่แหละครับใช้แค่นี้นะครับ 016 นี่เราไม่เอานะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นต้นฉบับนะ เราไม่ได้พูดนะ โอเค เมื่อเราได้แล้วเราก็เลือกอันแรกเลยนะครับ อันแรกนะผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับผมเอามาเราก็เลือกอันแรกเหมือนกันนะเลือกตามผมเลยนะครับ อันนี้ก็อันสุดท้ายนะ เมื่อเราได้แล้วนะครับเราก็ทำ03มาเรื่อยๆเลยนะ02 03 04ประมาณนี้มี3แบบนะครับเพราะว่าผมทำมา4แบบก็ แบบที่1ไม่ได้ซ้ายนะครับซ้ายแค่02 03 04นะ เอ้ยผมลืมไอ้เนี่ยครับข้างบนเนี่ยเป็นหลอดปรับค่าหน่วงนะปรับค่าความกระพริบแต่ข้างล่างนี่คือแบบค่าความดังเบานะสมมติเราปรับเป็น0โผล่เลยอ่ะถ้าเกิดเราปรับแบบสูงๆเราพูดแบบปกติมันจะไม่โผล่ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราแบบพูดดังๆสมมติเราตะโกนแบบนี้ภาพตัวละครมันจะโผล่ออกมานะครับ นี่คือเสริมนะเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็มาค่าความ การพูดนะครับพูดมากพูดเบาพูดปกตินะเราก็ปรับได้เรื่อยๆนะครับต่อมาเราก็มาทำตัวละครให้มันกระดิกกันนะครับเหมือนผมแบบเนี้ยกระดิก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 อะไรแบบนี้ต่อมาเราก็ตั้งชื่อให้มันเป็นว่ากระดิกนะครับแล้วก็ทำตามผมก็ได้นะครับอันนี้ความหน่วงนะความหน่วงสัก50สมมติเราจะกดกระดิกใช่ไหมเราก็ตั้งแบบตามผมก็ได้นะ อันแรก แล้วก็ชื่อฉากก็คือเนี่ยแล้วก็กลุ่มเราใช้ตัวละครอะไรอ่ะไอเนี่ยคือกลุ่มโอเคนะ ไอนี่คือการหมุนแกนไอนี่คือ ค่ากระดิกค่าเสียงตรวจจับนะไม่ต้องไปปรับมันปรับแค่ที่อันเนี้ยถ้าเกิดมันกระดิกตรงนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเราอยากให้มันพูดแบบตัวละครกระโดดแล้วก็ คลิกขวาเปลี่ยนแปลงแก้ไขรูปเห็นตรงนี้ไหมจัดตำแหน่ง เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้นะกลางขวาตรงกลาง ด้านขวาปั๊บ เห็นไหม มันจะเป็นอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมเห็นไหมเราจะเห็นตัวละครมากระโดดโอเคอันนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ผมขออนุญาตใส่นะเพราะว่า มันจะเกิดการบั๊กขึ้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ใส่ผมว่าใส่ดีกว่าแบบเอาแบบพอดีกับขอบเขตก็พอแล้วนะ เราก็ประมาณนี้ มันจะข้อดีคือมันจะไม่บั๊กนะครับเราใส่ถ้าเกิดเราไม่กดชิปมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดแบบนี้ครับ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ เราก็ต้องกดชิปแล้วก็กดขยายนะมันถ้าเกิดเราไม่ใส่ขอบเขตอันนี้มันจะเกิดการบั๊กนะครับมันจะบั๊กแบบนี้เลยไหลแบบปื๊ดเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ที่อยากลบสากเขียวก็ลบง่ายๆเลยนะกดคลิกขวากดฟิลเตอร์บวกคีย์สี เราก็ลบสากเขียวได้เลยฮัลโหล test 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 เราจะได้แล้วประมาณนี้แค่นี้แหละครับแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยถ้าเกิดจะทำเป็นเสียง Siri เราก็ต้องสมมติอันนี้มันเป็นเสียง Siri ใช่ไหมสมมติผมเพิ่มเสียง Siri ขึ้นมาปั๊บกูก็ต้องย้ายจากไอเนี้ยทั้งหมดเลย ตั้งแต่ ตรงกระดิก เนี่ยย้ายไปอีกหลอดหนึ่งเข้าใจไหมหลอดไอเนี้ยหลอดเสียง Siri แล้วก็เอามาย้ายใส่เสียงหลอด Siri แค่นี้โอเค เราน่าจะได้ประมาณนี้นะครับจบไปเพียงแค่นี้นะครับทำ Siri นะครับก็ทำยากอยู่มั้งหรือทำไม่ยากอะไรก็ไม่รู้ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมด้วยนะครับ ก็ได้ละนะครับครับ